พี่มาไหนวันนี้รีวิวหน่อยลูก พี่มาเที่ยวไหนรีวิวหน่อยเร็วนี่พอถ่ายวิดีโอให้รีวิวให้หน่อยเร็ว สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพามาเที่ยวพูดว่า พูดว่า
วันนี้มาเที่ยวไหน วันนี้เที่ยวอะไร
สัตว์ไหนลูกเที่ยวไหน
ถือให้
ให้หนึ่งตัวเอาไปให้ตัวอื่นด้วย
อาจารย์เอ
ให้อันเดียวพอนะพี่อีฟ
อันเดียวพอ
เดี๋ยวไปให้ตัวอื่นด้วย
แฉะ
ตุ้ยนุ้ยอะให้วะตุ้ยนุ้ยอะ
กวางดาว
เอาอิ่มให้วะ
กวางดาวมาเร็ว กวางดาวมัมมัม ยื่นให้ งำงำงำ เก่งมากอ่ะปรบมือปรบมือปรบมือพอแล้วค่ะพอแล้วเดี๋ยวไปข้างในอีก
พอแล้วไปไป
ยังมีอีกเยอะค่ะ นี่คือเหรอ พี่คิมเห็นหมียังหมีโซนเนี่ย แม่ อันนี้คืออะไรลูกนก
ไปดูนกไหมล่ะ อิมไปดูนกไหมขึ้นไปฝั่งนี้ลูก
เราจะขึ้นทางนี้ปะ อันนี้หรือเปล่า โอ้เก่ง นี่ไง
นี่ไงนกลูก
นี่ไง
ให้อาหารมันเร็วเอาอาหารมาให้มัน
ให้มันกินยังไงอะ
เอาก็แง่เข้าไปเลย เอาเข้าไปเลยพี่ยิบอย่าเอามือเข้าไปนะ
พี่มันกินไม่ได้
กินได้
มันกินไม่ทันตะวัน
นี่ดิ มันยังกินอยู่นี่นี่
เอ้าเหรอ เขาบอกว่าอันนี้ อาหารนกอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วมันจะจิกยังไงอะ
เออกินในท่านตะวันนั่นแหละ อีลูกลงลูกลง
นี่ไงมันอันนี้มันกินไม่ได้หรอกมันกินไม่ดูมันรู้จะแกะเปลือกด้วย นี่นะเดี๋ยวมันจะอันนี้ปากเห็นไหมค่อยๆแย่ให้ เห็นไหมเอ้า นี่
นกฉันรู้ว่าเธอต้องกินอาหารอุ้ยแม่มันเอา
<laughs>
จะหิวใช่ไหม
ฟันกด
อันเดียวพอตุ้ยนุ้ย
พอแล้ว
ไปต่อ
ไปต่อ
ยีราฟอยู่ตรงไหนพี่อีฟ
เลื่อนเก้าเหยียบเหล็กไอ้เหยียบปูน
แม่ดูนี่
ลิง ลิงร้องไงนะอิม
ลิงเจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่อยู่นี่เอาอยู่นู่นอยู่นู่น
ลิงมันกินอะไร
ห้ามให้อาหารสัตว์
ห้ามให้ไป ดูได้
ดูได้ เอานั่นไง อิมเห็นยัง อิมเห็นลิงยัง ห้ามให้อาหาร อุ้ย
แม่อันนี้เหรอ
ให้ไม่ได้เหมือนกันค่ะเดินเดินเดินไปเลยพี่เดินไปเลย ก้าวไปเลย ว่านมองทางด้วยสิ
แม่อันนี้เขาให้อาหารไหมดูแม่ดูแม่ดู
ไม่ให้
ให้ดูเฉย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะมีอาหารของเขา
แม่ดู
ว้าว
ว้ายตัวอะไร
เหมือน
เฮ้ย
อะ
ให้อาหารมันอะ
เหมือนอีฟหรือเหมือนอิม พี่อีฟระวังนะลูก เขาไม่ให้เข้าไปใกล้เอามันยื่นมือมา
ระวังมันจับมือนะพี่อีฟ
นี่
พี่อีฟระวังมันจับมือนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปีนไม่ได้ มันไม่เอาหรอกพี่อีฟลงมาพี่อีฟมันกินอยู่มันไม่เอาหรอกลูก เขาไม่ให้ปีนเห็นไหมเขาเว้นระยะห่างไว้
กลัวมัน
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกัดเอามันจะจับมือเราเลย
แม่เร็วเร็วมันบอกว่าอะไร
นี่ยืนดูเฉยๆยืนดูเฉยๆ
แม่มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่าอย่าเอารีบเอาให้มันมันหมดแล้วนั่นเอาให้มันเนี่ย
ลิงบอกว่า ฉันกินอยู
ให้พ่อเอาให้ก็ได้
่ ฉันมีอยู่ มันกินเอาตูดลิง ตูดแดงไม่ตูดลิง
โอ้
ทำไมมันไม่จับ
ทำไมไม่จับแม่
มันไม่เอาพ่อมันไม่กิน
มันไม่กินไป
มันไม่กินไปงั้นเราไปต่อปะเขามากันแล้วปะ
จริงด้วยดิ
เนี่ยใครดื้อใช่ไหมบอกว่าหมาป่ามันออกมามันอยู่ไหนนี่ไงพ่อมันอยู่ในบ้านหรือเปล่า
นี่ไงพี่ยิบนี่มันอยู่ตรงนี้ลูก
นี่มันอยู่ในบ้านมันหรือเปล่า
นี่เจ้าต่อเปล่า
สวัสดีเจ้าหมาป่า
พี่ยิบนี่ไงอยู่ใน
หมาป่าอยู่ในบ้าน
มาเตอร์
เฮ้เขาบอกว่าอย่ารังแกมันเขาบอกไป
ไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันกำลังเดินไป
อิมสนุกไหมอิมชอบ อิมชอบไหมลูก
แม่หนูอยากไปต่อ
เดี๋ยวใส่แมสก่อน
อีฟอีฟเข้าไปป่ะลูก
รีบหนีเลยครับ
อีฟเข้าไปป่ะลูก พี่อีฟนี่เข้ามา
จะถ่ายรูปหน่อย แต่อย่าขโมยโทรศัพท์ก็พอ
ป่ะ